สวัสดีครับโอ้ยเสียงแตก กลับมาต่อกับ Metal Gear Solid 5 The Phantom Pain อีกครั้ง
Let's have a mock battle.
อ๋อ mock battle จัดไปเฮ้ยเฮ้ย โอเคไหม
Thanks for that,
นั่นแหละขอบคุณครับ สงสารทหารพวกเรามากเลยอยู่ดีเดินมาก็โดนต่อยซะงั้นโอเคเรียกฮอมา เริ่มภารกิจกันต่อดีกว่า นะตอนนี้ที่ว่านั้นเรื่องราวมันดำเนินมาสุดมันเหลือเกินนะครับผมแต่เพิ่งได้พี่เพิ่งจบไปไม่เท่าไหร่เอง ซึ่งแน่นอนว่า part นี้สัพเพเหระแน่นอน บางคนสงสัยว่าสัพเพเหระมันย่อมันแปลว่าอะไรพี่มันแปลว่าเลื่อยเปื่อยนะผมสัพเพเหระมันเป็นภาษา มันเป็นคำพูดคนโบราณเขา ไอ้กูก็เสือกโบราณเขาเนาะ ไปสัพเพเหระกันต่อ ซึ่งพี่ตอนนี้พี่คิดว่าพี่จะไปช่วยทหารที่มันอะไรนะหลงทางใน Mother Base อะ ไป ฮึบโอเค มา bye bye ลูกน้องโชคดีนะ
Analysis complete.
Analyzer bye bye นะน้องนะเฝ้าดีๆนะมึงอย่าไปชีกอเธอนะเว้ย เดี๋ยวโดนเตะมาทำไงนะใช่ไหมลูกน้องเรา เกิดไปแบบทำอะไรควายเอ็ดมานี่เกิดมีเรื่องมานี่กูช่วยไม่ทันนะเว้ย แต่อย่างว่านะไอ้การที่ cutscene คำนี้แบบเจ็บปวดจริงแล้วใช่ไหมทหารโดนอะไรนะไอ้ฟันหักอะฟันหักนั้นเจ็บมาน้องรู้ป่ะ อย่างที่ว่าเนี่ยไอ้เรื่องแบบปาดคอใช่ไหมปาดคอปาดท้องปาดแขนปาดขาอะไรเงี้ยมีดปาด อะไรนะฟันหักเงี้ยมันเป็นคอสที่แบบมันเป็นได้จริงอ่ะแล้วมันเจ็บนะเข้าใจไหมมันเจ็บกว่าแบบโดนฟันตัวขาดตายก็ตายไปเลยจริงมาแต่ไอ้ประเภทแบบว่า โดนมีดปักที่ฟันแล้วหักฟันหักเนี่ยแบบ มันเสียวฟันนะเข้าใจไหมมันเจ็บ <laughs> เจ็บแทนมั้งนั่นแหละ นะ โอเคซึ่งภารกิจ FOB ถูกโดนโจมตี โดนโจมตีอีกแล้วเหรอ นี่พวกมึงมาโจมตีฐานกูอีกแล้วเหรอ เช็ด ทหารกู คือมึงมากันตอนไหนแล้วมึงรีบมาคือกูไม่ได้กะจะสู้พวกมึงเลยนะมึงเห็นกูกระจอกกันนั่นเลยเหรอมึงมาลุมจับทหารไป10 คนเนี่ยมึงคืออะไรฮะ ปลุกคืนซะดีไหมดู คืออยากปลุกคืนแต่ดูทหารฝ่ายศัตรูดิมันดูดิแรงมัน S บวกอะ SS บวกอะเราทหารยังแรง A อยู่เลยเข้าใจไหมเราแบบไม่ไหวอะเข้าใจไหมมันไม่ไหวอะ ศัตรูมึงเก่งไป โอเคซึ่งเราจะไปทำภารกิจช่วยทหาร เหมือนเดิมอันไหนวะ Heavy Infiltration นี่นะครับผมจะได้ดูเนื้อเรื่องของนั้นเอ้ยเดี๋ยวก่อนไป ผลิตของก่อนผลิตของอย่าลืม Security Device จริงเราควรจะเอานี่บ้างก็ดีนะจะได้
Please specify a project.
นี่ไงสร้าง อันนี้อะไรเนี่ย S smoke อ๋อเป็นควันได้ด้วย สร้างนี่แล้วกัน กับนี่แล้วกันเอาไว้กันฐานตัวเองบ้าง นะ บางทีคือศัตรูมันมาบ่อยเหลือเกิน เราก็สงสารตัวเอง
Please specify a project.
โอเคเดี๋ยว buddy จริงๆแล้วพี่สามารถทำเนี่ยชุด Quiet ที่เป็นเลือดอาบได้แล้วนะแต่พี่ยังไม่อยากทำเพราะว่า
Please specify a project.
ยังไม่ค่อยได้ใช้นะครับผม เอาปืนเราก่อนแล้วกัน เดี๋ยวนะปืน Quiet มันทำได้อย่าง
Please specify a project.
วะ แป๊บนึงน้องไม่ต้องรีบหรอกคลาสนี้พี่บอกแล้วสัพเพเหระพี่ไม่รีบเล่นจริงๆ ปืนไหนปืนไม่ใช่แนวพี่ ที่เก็บเสียงมันดีๆนี่ไหมอ่ะมีที่เก็บเสียงที่ดีกว่านี้ไม่ถามจริงเถอะพี่อยากรู้มากเลย เก็บเสียงมันก็มีอันที่ดีๆเลย เพราะปืนพกเก็บความจริงตอนนี้ปืนไรเฟิลเก็บเสียงที่แรงพี่ดีกว่าไง ปืนพกเก็บเสียงมันยังไม่ suppressor มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ต้องเป็นอันนี้ถึงดีที่สุดชัวร์ มันก็เอาไว้ก่อน ทำอันนี้ซะดีไหมเนี่ย suppressor ขั้น2อยู่ไหนวะนี่อยู่ตรงนี้ คือทำ suppressor ของปืนพกเก็บเสียงไอ้ปืนกลนี่เก็บเสียงได้จะเอาไปใส่กับปืนพกหลักเราได้ใช่ไหม โอเคพี่ว่าเราจะไม่ต้องสร้างอะไรมั้งพี่ว่าหมดแค่นี้แหละ snipe ทำ snipe นี่จะได้กล้องใหม่ด้วยนะกล้องอันใหม่ด้วย อันนี้ตังค์ไม่พอละโอเคกูยอม แป๊บนึงนะพี่ขอนั่งดูนิดนึงเพราะพี่ไม่เล่นนานพี่ลืมหมดแล้วพี่ทำอะไรไปบ้าง
Please specify a project.
snipe Quiet นี่ตอนนี้นี่ไงได้แล้ว ต้องการ 750,000 EMGMP เลยเหรอโอ้โห เล่นกันยาวๆเนี่ย เอาวะ เดี๋ยวพี่นั่งเก็บ GMP บ้างแล้วทางนั้นพี่ว่าพี่ต้องหาเวลาคือนั่งตอนนี้เพราะว่าพี่รู้สึกว่าตอนนี้พี่สร้างของมาครบพอดีเลยนะคือมันไม่ต้องบวกอะไรเพิ่มแล้วพี่ว่าของเราดีแล้วพี่ว่า ดู customize ปืนดินี่ปืนที่พี่ใช้เป็นหลักเท่ แต่แดกไม่ได้ ใช้ปืนนี้นะพี่ว่าจะจากใช้ปืนนี้บ้างเท่ดีพี่ว่า snipe เราติดเก็บเสียงอันที่ดีที่สุดใช่ไหมจำได้พี่จำไม่ผิดพี่อันนี้ snipe เก็บเสียง อ่าฮะใช่ดีสุดแล้วนี้ โอเค เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมเตรียมพร้อม
Clouds approaching.
นะซึ่งทางนั้นเราต้องมาเก็บ <laughs> GMP ไหมพอที่จะทำปืน Quiet สักที นั่นก็ไปกันเลย
Please select a landing zone.
ลงตรงนี้ก็ไม่ได้ ลงตรงนี้ก็แล้วกัน
Heading to Central Africa.
ป่ะ ซึ่งพี่จะ เอาอันนั้นมาดีฮอตไปเพราะว่าตอนนี้ Quiet กับ D Dog อ่ะพี่อัพค่าบาวเต็มแล้วค่าความสัมพันธ์เต็มแล้วนะครับผมนะเพราะงั้นพี่จะใช้ D Hot เพราะว่ามันยังไม่เต็มมันเลยช่องหนึ่ง เอาให้เต็มแล้วกันมา ดีฮอต ชิคเก้นเดล equipment เราเอา loadout อื่นไปดีไหม loadout นี้ก็รุนแรงนะพี่ว่า loadout นี้รุนแรงสุดแล้วฆ่าแม่งทุกคน เอานี่แหละพี่ว่าเนี่ยดีแล้ว loadout แรกที่ทำไว้ดีแล้วไงคือ loadout พี่ทำอันแรกไว้ดีสุดแล้วไงที่เหลือเหมือนกับมันก็ใช้บ้านเล่นขำๆมากกว่า loadout ฆ่าคนพี่ไม่ค่อยได้ใช้หรอกมันดูไรพี่เป็นคนไม่ฆ่าใครอ่ะจะน้องคนพี่ว่าน้องคงไม่คิดว่าพี่กลัวน้องจะคิดแบบว่าพี่อะไรนะเป็นประเภทแบบแยงไม่กล้าฆ่าคนไงไม่ใช่ไงคือเรามันไม่ใช่สายแบบว่า คือเราเล่น Metal Gear Peace Walker มาคือคนที่เล่น Peace Walker มามันจะเข้าใจไงมันควรจะจับทุกๆคนไงมันไม่ควรจะฆ่าใครเข้าใจไหม ถ้าฆ่าหมดใครจะมาสร้างฐานจริงปะ จะเอาใครมาสร้างฐานอ่ะ มา2-4 ทุ่ม ต้องบุกไปในฐานศัตรูโอเค จะว่าไปแล้วก็เดี๋ยวต้องอัพหอยโหหลายอย่างให้อัพมากเลยอัพมันมีของให้อัพเยอะมากอ่ะจริง จริงพี่ควรจะทำ loadout แบบราคาถูกๆด้วยนะพี่ว่าจะว่าไปใช่ใช่ใช่ คือพี่ตอนเนี้ยพี่มี loadout แบบ loadout เนี่ยมันจะกินเงินเยอะเพราะว่าพี่มี item เสริมพวกเนี้ยเนี่ยระเบิดพี่ทำไว้เยอะเลยอ่ะ ใช่ไหมซึ่งมันทำให้มันเปลืองค่า GMP เวลาเราเรียกมาเราลงพื้นที่แต่ละครั้งมันจะเปลืองค่า GMP ไง พี่ว่าพี่จะทำ loadout ที่ราคาถูกๆไว้สักอันหนึ่งไม่เอาระเบิดไปมีเนี่ยระเบิดแสงกันระเบิดยาสลบอะไรเงี้ยแค่นั้นแหละไปก็พอละอะไรเงี้ยบางอาจจะอย่างนั้นแหละ ดูอีกทีแล้วกันอย่างที่ว่า มันต้องเล่นไปเรื่อยๆน้องเพราะพี่ถึงไม่อยากจะตัดคลิปไงเพราะอยากจะให้น้องทุกคนเห็นว่าพี่ทำอะไรไปบ้างแต่ละอย่างแต่ละอย่างจริงไหม โอเคทีนี้เราก็ต้องไปตรงนี้ นี่ละกัน
Marker placed.
แล้วก็มาตรงนี้
Marker placed.
แล้วก็เข้าพื้นที่ตรงนี้
Marker placed.
ตามนั้น เยี่ย ขี่ม้ามาแล้วมันไม่คุ้มเลยมันจะโดน alert ทุกๆทีเลย
Enemy presence detected. The map has been updated.
น้องหลายคนก็มาคอมเมนต์ว่าพี่แอฟรู้หรือเปล่าว่าเวลาเราบุกตอนกลางคืนบ่อยๆบุกตอนเช้าบ่อยๆศัตรูมันจะเพิ่มกำลังในการบุกเช้าบุกเย็นคือพี่รู้แต่พี่ไม่สนใจไงเพราะว่ายังไงพี่ก็จับทุกคนอยู่แล้วจริงป่ะแล้วก็บุกได้พี่ว่าพี่เรามันก็ไม่ได้ยากมากมายอะไรจริงป่ะ
Analysis complete.
อ๋อ
Marker placed.
นายผ่าน พี่จับคนแรง A บวกไปทำไมมันถึงหายไปไหนวะพี่อยากรู้แค่นั้นแหละ คือเหมือนเราจับคนแรง A บวกไปแล้วมันหายไปไหน อยากได้ดีด็อกว่ะ ศัตรูมันอยู่ไหนบ้าง
Analysis complete.
นี่ก็ผ่าน
Marker placed.
แม่งเก่งๆทั้งนั้นเลยแถวนี้ จะเข้าไปยังไงปีนเข้าได้ไหมเนี่ยเอาปีนเข้าได้เว้ย โอเคเฮ้ยมีไดมอนด์ด้วยดีมาก ค่าขนมค่าขนมเอามา thank you นั่น
Analysis complete.
นี่ก็เก่งอีกแล้ว
Marker placed.
ทหารเด็กเปล่าวะ น้องบางคนมาบอกพี่ครับทหารเด็กจับได้นะพี่ต้องจับขึ้นฮอเพราะว่าเด็กมันทนแรงดีดจากไอ้อะไรนะไอ้ตอนฟูตอนไปไม่ได้อ๋อขอบคุณครับผมที่บอกนะ อย่างว่าคือบางทีเราไม่ได้คิดไงว่ามันจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้ไงเขาจะไหมน้องเราก็ขอโทษพี่ขอโทษจริงบางทีมันใส่หมวกปะวะ ไม่ใส่ดีมาก งั้นมึงก็หลับไป โอ้มีคอนเทนเนอร์ตรงนี้ด้วยเว้ย นี่ใส่หมวกใช่ไหม อ่าฮะ น้องบอกว่ายิงหน้าที่จะรู้ยิงหน้าได้แต่บางทีคือเราก็ ไม่ได้ว่าจะแบบไปยิงสุ่มๆ บางทีมันก็ต้องมีแบบจังหวะเข้าถูกทางผิดทางมั่ง ใจป่ะ
You have arrived at your destination.
เราเคยมานี่หว่าใช่ไหมเพราะเราระเบิดไอ้นี่ทิ้งไปแล้วใช่ ถ้าเราฆ่าพี่เคยระเบิดไอ้อะไรนะไอ้ แวบแวบ
Analysis complete.
ไม่ค่อยเก่งแต่ยิงไปก่อนแล้วกัน นั่นแหละ กันมันแบบเห็นเพื่อนอะไรเงี้ย โอ้โหข้างล่างมีอีกเพียบเลย
Analysis complete. You have arrived at your destination.
ยิงได้ไหมมุมนี้
Enemy presence detected. The map has been updated.
ยิงตัวไปก่อนเดี๋ยวมันหลับไปเอง หลับแล้วเราก็ไปจับมันนะ เทคนิคพี่มีแค่นี้แหละน้องอย่าคิดมาก เห็นไหมเดี๋ยวก็หลับไปเองนี่มันติดปะติดนี่วะให้ตายเถอะโอเค โอเค ไปครับ ถึงจะปืน GP กูจะเอาอ่ะเพราะมันเก่ง มีเพลงประกอบอีกแล้ว ขอบคุณครับ เหมือนเราเคยมาแล้วเคยมานี่หว่าใช่จำได้อ่ะเจอแล้วภารกิจ Mother Base Wandering ให้ตายเถอะ ฉันก็ตกใจหมดเลย มันถึงไม่เห็นกูว่าอะไรเงี้ย อ๋อที่เราเคยมาคอยเอที่เป็นภารกิจอะไรนะ My Playing ที่ช่วยเด็กๆใช่ไหม กูไม่อยากมานึกถึงตอนนี้เลย
You have arrived at your destination.
เดี๋ยวเอามาไกลๆก่อน เอามาไกลๆเดี๋ยวเพื่อนมันเห็น ว่าเราฟูตอนเพื่อนมัน อ่าฮะ มานี่ลงนี่ฮะ ไป เชิญครับ ทีนี้ก็เหลือเก็บไอ้นั่น พื้นที่มันกว้างโอ้
Analysis complete.
ว้าว
Marker placed.
ผ่าน
Analysis complete.
ไม่ค่อยผ่านเท่าไหร่ไม่ค่อยโอนะตัวเธอ มีเพชรตรงนู้นด้วย ขี้เกียจลงไปเก็บว่ะไกลเวอร์ เที่ยงคืนละ What ให้ตายเถอะใส่หมวกก็ไม่บอก นั่นแหละ พี่รู้ว่ายิงหน้าได้น้องเห็นไหมพี่บอกพี่รู้ยิงหน้าได้แต่บางทีคือมันไม่มุมมันไม่มีมุมยิงไงเข้าใจไหมบางที มันต้องดูมุมบ้าง ใครวะ ใครเช็คเอาท์ อ๋อ มันจะขึ้นไปดูเพื่อนมันเว้ย
Analysis complete.
<laughs> หลับทุกคน มึงไปนอนข้างบนกันทำไมวะทุกวันแหมข้างล่างมีก็ไม่นอน นั่นก็ตัวปลอม ไอ้กูก็ตกใจหมดเลย เนี่ยแล้วนี่เราจะหาไอ้ทหารเราเจอไหมเราจะจับให้หมดก่อนดีเนี่ย เพชรค่าขนมดีมากขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ชื่อว่าตัวนู้นน่ะเดี๋ยวมันตื่นแน่ๆเพราะว่าพี่ยิงมันไกลไปนิดนึง โอเค จับให้หมดละพี่ไม่สนใจตอนนี้ขี้เกียจจะคิดเยอะแล้วเก่งไหม ก็พอได้อะก็เอาไปแล้วกัน ใช้เวลาหน่อยน้องไม่ต้องห่วงพี่เล่นพี่กินเวลาพี่อยู่แล้ว น้องอย่าบ่นแล้วกันพี่แม่งเล่นกินเวลาคลิปว่าจะกินตังหนูเหรอ แหมยังกับคลิปนี้คนยังกับคลิปเกมนี้ยังกับมีคนดูเยอะใช่ไหม พี่เล่นเอาตามใจพี่อะแค่นั้นแหละ น้องบอกพี่มันเป็นแชตเตอร์ที่แม่งยาจกชิบหายเลยก็ถูกต้อง พี่ไม่เคยบอกว่าพี่มีเงินเยอะนะรู้ป่ะ <laughs> โอเค มาอ่ะ ลงครับไปครับ ไปเก็บไอ้นู่นแน่นอน ตอนนี้เราต้องไปทางไหนเนี่ยเราต้องไปทางนี้นี่แหละ อ๋อต้องไปทางนี้แต่เราจะไม่ไป เราจะเก็บไอ้นี่ก่อน เพราะไอ้นี่จำเป็นกว่า ฮะ ยิงไปก่อนแล้วกันพี่ว่า ผิดกระบอกทุกทีเลย ควิกไม่โดนปะท่อ ว่าจะควิกสโคปซะหน่อยไปไหนแล้ววะ นั่นแหละฮะ แต่บอกแล้วว่า no scope มึงตื่นแล้วจริงๆด้วย กูยิงหำไว้แล้วกัน กูยิงหำไว้แล้วเดี๋ยวมันก็รู้สึกเดี๋ยวมันก็หลับเองอะ แบบง่วงหนาวไข่มันก็หลับเองอะ ไอเราก็ลุ้นเหลือเกิน โอเคยิงไอ้นี่ทิ้งเหมือนเดิม มีใครแถวนี้ไหมไม่มีเนาะ นะหลับไปแล้วดีมาก
You have arrived at your destination.
ไอเนี่ยเอาแน่นอนเก่งชิบหายเลย มึงด้วยไหนๆก็มาด้วยกันแล้วไงเป็นเพื่อนกันก็ไปด้วยกันเดี๋ยวมันจะมีเรื่อง เขาจะน้องหลายคนก็จะแนะนำว่าพี่ครับมันมีพวก trouble maker นะพี่ที่แบบว่ามันจะคอยทำให้ทหารคนอื่นบาดเจ็บรู้ครับผมแต่ว่าช่างมันเถอะนะเดี๋ยวมันก็ เดี๋ยวพี่เข้าไปนั่งจัดหลังไมค์ก็ได้พี่ไม่ได้นั่งจัดตอนนี้หรอกนะอย่างที่ว่า บางทีมันก็เป็นเรื่องของการตัดต่อ นะตัดต่อบ้างพี่ก็มีตัดต่อเหมือนกันวู้ฮู้ วิ่งวิ่งนี่แหละกูตกใจเนี่ย อันนี้แหละพี่ว่าใช่ไหม นั่นไง
Analysis complete.
น้องๆน้องหลายคนบอกอยากให้พี่ใส่กล่องเมื่อ2 ครั้งก่อนพี่ใส่กล่องแล้วพลาดอ่ะเอาให้ผ่านให้ได้อ่ะ ใส่กล่องก็ได้อ่ะ มา น้องชอบคิดว่าน้องชอบแบบพยายามบอกว่าให้พี่รู้ไงเฮ้ยพี่ใส่กล่องเข้าไปดิพี่รู้บางทีแต่ตอนพี่ไปทีไรฝนแม่งตกทุกทีเลยตกเสร็จแล้วกล่องมันหลุดอ่ะแค่นั้นแหละเข้าใจป่ะ กล่องมันหลุดใจพี่ทำยังไงให้ มา ตอนนี้ฝนไม่ตกจะได้เอาเข้าไปสักที ไหน อยู่ไหนวะเดินมาไกลเหลือเกินขอบคุณครับ มาละ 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 <laughs> คือสมองคนนี้มันจำเราแค่ได้แค่เราเป็นกล่องใช่ไหมเนี่ยดูจากลักษณะแล้วเหมือนจำเพราะเราเป็นกล่อง ดูสิมันว่ายน้ำมาแล้ว อ๋อ โห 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 <laughs> ไม่เห็นตะเบ้เลย บอส นั่นนายเหรอโอ้9 ปี วอมานานแล้ว
On a mission at the time. He's fallen a long way from the glory days. But will he come back to us?
ไป
Bring him home, boss.
พาเข้ามาบอส <laughs> ก็ได้ผลพี่รู้ว่ามันก็เข้าใจว่ามันได้ผลนะแต่บางทีคือตอนที่พี่เล่น2รอบที่แล้วพี่
Sign-off completed.
มันฝนตกอ่ะเข้าใจป่ะมันฝนตกอ่ะ
Subject on board. Leave the rest to us.
มีคนไม่มีคนเลยเหรอ
Extraction arrived at Mother Base.
ไม่มีคนกันก็เรียกฮอได้มั้ง ตามนั้น
Roger.
เรามีภารกิจให้ทำหรือภารกิจอะไรอีกไหมไม่มีแล้วนี่ใช่ไหมภารกิจหมดละ
Support helicopter requested.
กว่าจะไปถึงนู่นก็ใช้เวลาโคตรนานเลย Extract material โอเคงั้นเรากลับดีกว่าจบแล้วภารกิจนี้ง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปาก แล้วไปดูหนู part กันว่าเป็นยังไงกันบ้างต่อไปแล้วเราค่อยจบพัดคลิปเนาะ ว่า ฮะ สุดยอดเดี๋ยวนะเรามีฮอเราแต่งให้ request มันมีแต่งเพลงเปิดเพลงใส่ฮอได้ด้วยใช่ไหมจำไม่ผิดใช่ไหม
Clouds approaching.
ทหารบาดเจ็บทหารตายให้ตายเถอะ รับมา ระหว่างรอแรงบีคนหนึ่งได้คืนมา โอเค Combat Depot รอฮอมาไงเราก็เล่นไอดอยรอใช่ไหม ตามหลัก การ
Please select a mission.
ได้ทั้ง4โอ้ทั้ง400,000เนี่ยภารกิจนี้แต่แม่งยากว่ะกลัวทหารตายไม่เอา
This is Pequod. Arriving shortly at LZ.
เอานี่แล้วกัน มันเย็บเปียกเย็บเปียกมาแก
Unit dispatched.
มันเย็บเปียกเย็บเปียกมาเร็วฮอลงมา มันถล่มฮอล่วงพอดี ลงมาดิ เร็วๆใครมันยิงวะไม่ใช่มั้ง นึกว่ามีคนยิงฮอเราแต่มันมีนะพี่ว่ามันมีเพราะว่ามันเห็นแล้วแหละ ป่ะ นั่นไงยิงเราจริงด้วย ไหนครับ จะเอาเหรอครับฮะ จะเอาเหรอครับ เอาเหรอ เอาเหรอ ไปฟ้าเอาเหรอ
Departing area of operation.
เอาเหรอ จะเห็นทำไมกูกลับแล้ว จริงมี material ตัวนี้เราก็ขับ material กลับไปได้ที่หว่าจะว่าไปไม่ต้องเรียกฮอเสียเวลา bye แล้ว bye bye
Boss, we have an emergency.
บอสเรามีฉุกเฉิน
Come back to Mother Base ASAP.
กลับมา Mother Base ด่วน What the fuck เอาอีกแล้วเหรอ อย่าบอกว่าคนบุกฐานอีกแล้วนะไม่เอาแล้วนะขี้เกียจจะไปยิงสู้เขาแล้วแม่งเก่งเหลือเกินพวกนี้ คือพี่ว่าส่วนตัวพี่รู้สึกว่าไอ้โหมด FOB โหมดบุกฐานเนี่ยมันไม่ค่อยสนุกกับพี่ว่ามันเหมือนกับ มันเหมือนแต่เกมไล่หนูจับแมวแต่ว่าบางทีคือคนที่มันเก่งกว่าเรามันเล่นแล้วมันเก่งเกินไปเข้าใจ มันหาคนที่มันเท่ากันไม่ได้อะบางทีอะ มีอะไรอีกฮะ เดินกันวุ่นเลยทีเดียวมาแล้ว มา อ่ะเปิดประตูครับ ว่าไงครับ มา วอกันใหญ่เลยไหมบอส เฮ้ย ทำไมครับ บ้าเอ้ยนี่คือบ้านของพวกเรา
Can we let this happen?
เราปล่อยมันเกิดขึ้นได้ยังไง
Guess it's time to increase security.
คงได้เวลาที่จะต้องเพิ่ม security แล้วล่ะ
Just give me the order.
สั่งมาเลย
Who did this?
ใครทำเนี่ย
A competitor.
ฝ่ายศัตรูคู่ แข่ง
But we don't know who.
เราไม่รู้ว่ามัน เป็นใครเหมือนกัน
Can't pin down a route to their base.
เลือกจุดไม่ได้เหมือนกันนะฮะ
But we're ready to strike back.
แต่เราพร้อมจะต่อสู้คืน แล้ว
Just give us that chance, boss.
ให้โอกาสเราเถอะบอส อ๋อนี่คือเหมือนกับว่าอะไรนะมันเรียกว่าไงนะ ฝ่ายนู้นบุกแล้วก็ทำสารก็คือให้เราสร้าง security base เพิ่มใช่ไหม โอเค แล้วไงต่อ รอบไดมอนด์ไปตรงนั้นเพียบเลย Base facility ใช่ไหม ก็ไม่มีอะไรเพิ่มเลยนี่หว่าแหม หรือหมายถึงให้เราไปบุกเขาเหรอ หรือยังไง คือ มาให้บอกแค่นี้เราก็งงว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรวะ
Development complete. Development complete.
ว่าไงน้องทั้งหลายเดินกันวุ่นเลยนะเมื่อกี้
Welcome back, boss.
นะ thank you ลูกน้องทั้งหลาย มาหวัดดีครับลูกน้อง
Boss, you, me, mock battle, boss.
จ้ะ เก็บก่อนอย่าพึ่งของดี ฮ่าฮ่าฮ่า ไงลูกน้องสบายดีไหม
What's up, boss?
ว่าไงสบายดี คือเมื่อกี้คือจะบอกว่าให้เราสามารถบุกฐานศัตรูได้ใช่ไหม ก็ไหนว่าเราบุกไปแล้วไม่ใช่เหรอไม่เอาน่ะไม่อยากบุกแล้วเบื่อ สู้เขาไม่ได้
Boss. Boss.
เมียตกใส่หัวไหมเนี่ยแถวนี้ แค่นี้ใช่ไหมที่ให้เรามาแค่นี้ใช่ไหมเนี่ย แล้วก็งงว่าเกิดอะไรขึ้น โตใจหมู่เบย ภารกิจเหลืออีกเพียบใช่ไหมตามนั้น โอเคซึ่งเราก็จะStaff Management ใช่ มีใครแบบอัพอะไรงี้ไหมพวกนี้มันว่าเอา Combat Unit นะฮะ UE Cast ออสล็อตอยู่ตรงนี้ Medical Team อันนี้ตุป่วยอยู่อันนี้ติดคุกโอ้โหติดอีกยาวพวกมึงติดอีกนานนะไม่รู้อ๋อคือพวกที่ A บวกบวกบางทีมันติดคุกใช่ไหมนี่ไงมันถึงยังไม่ได้มาเป็นพวกเราใช่ไหมอ๋อ Quick Reload มี skill ด้วยดีมาก โอเคซึ่งเดี๋ยวเราจะไปหานูพาร์ทกันก่อน เพราะอย่างที่น้องแนะนำมาไงว่าถ้าเราไปอะไรนะทำ ถ้าเราเล่นภารกิจไอ้ช่วยทหารเก่าๆมาจะให้นูพาร์ท
Please select a delivery point.
มีความทรงจำเพิ่มขึ้นนะ ไป ตามนั้น สัพเพเหระได้โง่มากที่ช่วงนี้ โอเคเดี๋ยว part หน้าก็เล่นเนื้อเรื่องต่อแหม100 part แล้วที่เล่น100 part เกมเนี่ยอย่า จัดเต็ม เดี๋ยวไม่ให้เกมอะไรเดี๋ยวพี่ก็เล่นนะผมนั่นก็ไม่ต้องห่วงถ้าน้องคนไหนที่สงสัยเดี๋ยวเล่นให้เซิร์ฟเวอร์มันดีซะก่อนพี่จะไปหาเล่นกับเขาไม่ต้องห่วงครับผม ไป เว้ย โอ้ ผู้หญิงนี่
Analysis complete.
ผู้หญิงนี่ว้าว ผู้หญิงนี่
Thanks for that, boss.
มันเป็นไรครับลูกน้องครับสบายดีก็ดีแล้วครับ พอเถอะแล้วใส่เดินอีกนานไหมเนี่ย ไปขึ้นไปหาน้องพาดกันเถอะ อย่างที่ว่ามันเจ๋งนะพี่ชอบนะที่ว่าเวลาเราเดินกลับฐานแล้วเจอคนที่เราเคยช่วยไว้อะไรเงี้ยคือช่วยกลับมาฐานก็จะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้
Boss, we're ready to develop new equipment.
Thank you.
Just give the order.
มาน้องพาร์ทเป็นไงบ้างสบายดีบอ หนูพาร์ทก็สบายดีบอI need somebody love มา
Oh, Snake!
สเน็ก ครับ บกมือค่ะ เปลี่ยนไปจริงนะใช่ไหม
What is it, Snake?
อะไรเลยสเน็ก อ่ะ ก็คือเรารูปจากทหารเก่าๆมาให้ใช่ไหมอะไรเงี้ยจะได้จำได้
Oh, yes, Nuke.
โอ้ นุก
He is so cute.
น่ารักจังเลยอะไรคือนุก
I haven't seen him around lately.
ไม่เห็นเขามาสัก พักแล้ว
Where did he get to?
เขาไปไหนกันนะ
He is the official mascot of Mother Base,
ฮะเขาเป็นมาสคอต ของบัตเตอร์เบดเลย
so he should show his face a little more.
นะอ๋อ เขาโชว์หน้านิดเดียวเอง
Want to know a secret? I saw Miller feeding Nuke when no one was looking.
ฉันเห็นอ๋อเห็นมิลเลอร์แอบให้อาหารนุกด้วยแมวเหรออ๋อแมวชื่อ
Meow meow.
นุก
Come here. Come here, kitty kitty.
โอเค
Come here. Nuke?
มาเร็วจะนุก
Nuke!
นุก แล้วก็ปวดหัวสินะ
<sighs> I am so tired.
นั่นไง เหนื่อยจังเลย
I will just lie here a while.
อยากจะนอนสักพักหนึ่งก็แล้วกัน นะฮะ โอเคเมื่อกี้ก็เหมือนกับไอ้น้องพาร์ทก็แบบเห็นรูปของแมวใช่ไหมแมวนุกแมวชื่อนุกเป็นแมวของมาเตอร์เบดภาคพิทวอล์กเกอร์ใช่ไหม ก็เลยจำได้ แอบเห็น พาส
Snake.
อ๋อ ไปถ่ายกันตอนไหนทำไมไม่บอกกูบ้างเลย และไอ้2ตัว3ตัวหลังนี่ทำอะไรกันเถอะแม่ <laughs> นะ
The real me. I am.
ฮะ ตัวจริงนะฮะโอเคครับ คือมีน้องบางคนน้องคนไหนพี่น้องไซเฟอร์ป่ะน้องคนไหนมาที่มาคุยกับพี่แล้วบอกว่าอะไรนะไอ้พาร์ทมันเหมือนกับเป็นอาการคือไม่ใช่อาการความจำเสื่อมเป็นอาการที่แบบเรียกว่า อะไรนะความทรงจำมันหายแล้วมันเหลือแต่ความทรงจำของอะไรของพี่นั่นแหละพี่ก็ขอบคุณจริงนะผมพี่ก็อ่านมาเสร็จบางทีมันลืมก็ง่ายว่าสรุปง่ายก็คือบุคลิก ของ spy มันหายไปแต่บุคลิกของเด็กผู้หญิงคนนึงอ่ะเข้าใจไหมนะมันลืมความทรงจำลืมไปอ่ะ นะ ลิขสิทธิ์แดกหัวกันแล้วโอ้ไปเถอะ นะ โอเคซึ่งเดี๋ยวจบที่นี้ก่อนละกันเดี๋ยวเรียกฮอมาก่อน รับรองว่าติดลิขสิทธิ์แน่นอนคลิปนี้รีบไปดีกว่า นะ โอเคเดี๋ยว part หน้ากลับมาต่อกับเนื้อเรื่องหลักเช่นเคยนะผมนะแล้วก็ โอ้เพลงนี่ก็จะ <laughs> คือเพลงประกอบมันมาเรื่อยๆเลยเกิน เนื้อเรื่องมันดีเนาะเนื้อเรื่องดีพี่ชอบนะบอกตรงแล้วก็อย่างที่ว่าน้องนะบางทีก็ขอโทษทีถ้าพี่แปลผิดแปลถูกอย่างที่ว่าต้องพูดบ่อยๆเพราะว่าเดี๋ยวน้องจะเข้าใจว่า พี่แม่งแปลไม่เป็นว่ะกระจอกว่ะอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ก็จะว่าพี่กระจอกก็กระจอกไปพี่ยินดีกระจอกในสายตาน้องๆนะ รักน้องๆขนาดนี้น้องยังไม่ให้ความหวังกับพี่อีกเหรอ เอาเถอะไป ขึ้นฮอแล้วบ๊ายบาย นะแล้วก็เดี๋ยว part หน้าเรากลับมาต่อเนื้อเรื่องหลักภารกิจเนื้อเรื่องหลักต่อเช่นเคยนะครับผม อย่างว่าบางทีพี่เล่นช้าก็คือนี่แหละเพราะพี่ชอบไงเพราะชอบไงถึงเล่นนานๆใช่ไหม ถ้าเล่นให้จบมันก็ไม่ชอบจริงป่ะไม่เล่นเรื่อยๆเพราะมันชอบไงมันชอบถึงต้องเล่นเรื่อยๆหนุกๆเรื่อยๆนะส่วน Metal Gear Online เดี๋ยวเล่นแน่นอนนะผมไม่ต้องห่วงเดี๋ยวรอให้เซิร์ฟเวอร์มันดีก่อนถึงค่อยเล่นนะครับผมบางทีมันเข้าไปแล้วมัน lag อ่ะจริงไหมเออนั่นเดี๋ยวค่อยเข้าตอนที่นั้นแล้วเดี๋ยวถ่ายมาให้ดูด้วยนะผมถ่ายมาให้ดูอยู่แล้วไม่ต้องห่วง เพราะพี่เล่นนี่พี่ชอบโชว์แล้วว่าเรากากแค่ไหน น้องอะไรอยากมีเรื่องก็บอกได้อยากมีเรื่อง Metal Gear Online กับพี่ก็บอกได้แต่ว่าพี่เล่นบน PS4 นะ PC Server ยังไม่เปิด PS4 มันเปิดก่อนนะครับผมก็ใครที่มี PS4 ก็เล่นกับพี่ได้นะผมว่างๆนะครับผม โอเค ไป ซึ่งก็เดี๋ยวอย่างเช่นเคยอย่าลืมชอบก็ like Subscribe Favorite อย่างเช่นเคยเจอใหม่ part หน้าสวัสดีครับผมเย้